คันๆอะยกไปด้วย
สวัสดีครับยามเช้า
นี่ น้ำ
อาจารย์ได้ขึ้นไปแล้วครับ คลองมีดอดแน่ด้วยครับ วันนี้เขาตั้งมานี่หว่าตั้งคัน
ตั้งคันกันน้ำ ดูนาข้าวเราสิมา
น้ำเพียบเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยลากได้
เฮ้ยยิงพอได้ หรือเปล่า
น่าจะลากได้เรือใส่น้อยๆใส่มันลากให้มันลากมาได้ นะ น่าจะลากได้นะ ลากได้ไหม ดูในนั้นนี่ในนาน่าจะลากเรือในนาได้นะ ให้มีแฉะมันก็มาได้เพราะเรือมันลื่น มันจะมีแค่ต้นนั้นต้นเดียวนะต้นที่เห็นนู้นลิบๆนู่นน่ะ เห็นปะ ไหวไหม เออรอด เอาละครับท่านผู้ชม ที่มารับชมกันนะครับ อาจารย์ก็รื้อทางมาแล้วครับ สวัสดีครับยามบ่ายๆมาเจอกบมะพร้าวใหญ่แล้วนะครับวันนี้ร้อนมากเลยครับอากาศสุดๆบ่ายๆแล้วก็ไม่เว้นนะครับกับกบมะพร้าวใหญ่ครับเห็นหน้าเห็นตาครับวันนี้ก็รับประทานก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับโอ้โห สบายครับสวัสดีครับ ชมกันต่อเลยครับ เราจะได้ตะกี้ลูก มีน้ำนะ
นี่
เราลากได้สบาย
ไปเลยนะ
ให้มีน้ำมันก็ลากได้
แค่พอแล้วอ่ะ มีน้ำไม่มีปัญหา
เรือลงมาปุ๊บแบกเรือใส่ตึงลากพูดมา ลากมันตรงนี้ก็ยังดี
ได้ข้ามมานี่
ถ้าข้ามแบกเดี๋ยวก็นับตรงนั้นแบกใช้เป็นรถเลยมันยังไกล เอาละครับลอยมาเรื่อยๆท่านผู้ชม รับชมอยู่ ลดระยะทางให้มันใกล้ลง โอ้โหแล้วก็ลงมาต้นนี้ลงประจำเลย ป้าเอ็ดประจำเลยที่แล้วลงอันบลู มันลงได้ไงวะ
ไม่รู้
มันอยู่ชายเนี้ยมันไม่เห็น
เออ
บางทีมันก็จมน้ำมันมีเลนเยอะ
ใช่ จมไม่ขึ้นนะ
แล้วมันโผล่ที่ล่างอะ
เว้ยเลย
ว่าบกลง นี่ครับลอยลงมาแล้ว
ตามติด
เอามาติดๆครับท่านผู้ชม จานเขากะไม่ลงแล้วครับนี่ก็ครึ่งชั่วโมงผ่านไป แล้วกูถ้าจะไม่ลงอะ
อยากจะนอนมันยอดแล้วนะ
ใส่เขาจะไม่ลงแล้วท่านผู้ชม อ๋อมีดไม่ใช้ใช้มือปิดแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
แค่สะกิดก็หลุดแล้ว
ประหยัดขึ้นไปเรื่อยทุกทีแล้วครับมีดจะไม่ใช้กันแล้ว
ไม่ได้ เกินงบประมาณต้องซื้อใหม่อีก
โอ้โห
<laughs>
มาขาดแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้โห
แดด นี่อยู่ตรงนี้มาต้องร้อนจัดๆนี้ถ้าไม่ร้อนจัดเราก็จะไม่มา
ใช่ ไม่ไหม้เลย
แต่เช้าเราไปขึ้นที่ร่มๆธรรมดาเราต้องไปขึ้นธรรมดาตามหลักต้องขึ้นก่อนเราไปขึ้นร่มๆนู่น
ไม่ไหม้เลย เออให้ตัวละลายเลย ไม่ได้ไม่ได้ ต้องอย่างนี้เลย
เดี๋ยวนี้กันเลยครับท่านผู้ชม
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังครับ
โอ้โห
ก็เอาให้หมดยอดเลยเที่ยวเดียวกัดเราจะไม่มากันอีกแล้ว
อือหือ
นู่นนะครับ3 เดือนเจอกันที กระบกระดึบกระดึบ อือหือ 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 โอ้ยสวยงาม
ยังอีกเหรอ
ไม่รู้เขาคนเดียวเขาเหมาคนเดียวเลยนะ
โอ้ย
กูไม่ได้ดูด้วย
มอไซค์นะ ผมยังไม่พอ
เฮ้ยคุยรู้ พอแล้วก็ลงนี่ อ๋อถ้าไม่บอกให้ลงกูยังไม่ลง <laughs> ยัง
ยัง จะนอนอยู่บนยอดเลย
พอแล้วโอเคลงดิ กำลังทายอยู่โอ้โห กำลังมันสวัสดีครับท่านผู้ชมลงนะครับ